ครับร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับวันนี้นำเสนอ เวฟร้อย ubox พิมพ์นิยมตัวนี้สวยเดิมมาใหม่ครับ สภาพภายนอกครับ ซี่ลวดยังเดิมๆยางมิชลินหน้าหลังนะตัวนี้ สวยเดิมมาก สมบูรณ์มากตัวนี้ ชุดสียังสวย เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ แตะแตะก็ติด โคตรนิ่มเลยคันนี้ เครื่องนิ่มเงียบ เดินเบาปกติติดง่าย ประหยัดน้ำมันรุ่นนี้ระบบไฟออกครบ ครับ พวกแต่พวกอะไร ขึ้นครบหมด ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ สนใจแวะมาทดลองขับได้ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ เดิมๆยางมิชลินหน้าหลัง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สนใจโทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณครับ